เทนมีเนาะนี่ดูคุณยายคุณยายปั่นเลยเอาปั่นแล้ว นี่คุณยายปั่นจักรยานนี่ นี่นี่คุณยายเดิน <laughs> นี่วัดศรีจันทร์ค่ะวันนี้นะคะ นี่ค่ะวัดน่าอยู่มากๆเลยไม่ใช่วัดน่าอยู่
ไปอยู่ทำไมวัด
เอ๊ะใช่คำนี้ได้ไงวัดน่าอยู่ว้าย
พูดผิด
พูดผิดพูดอะไรดีอะวัดน่าอยู่
วัดเขาสวยมาก
วัดเขาสวยมากไอ้วัดน่าอยู่ยี่ใครจะมาอยู่วัดให้พระอยู่เย้โยมนี่เนาะโยมแพทนี่เนอะ วัดน่าอยู่เย้ที่ยังไงเนาะ
วัดเขาสวยมาก
วัดเขาสวยมาก นี่นะคะ ยีวัดได้สวัสดีค่ะนี่แหละผ้าไหมสุรินทร์บ้านเราคือมัดหมี่โฮนะคะแล้วก็สบายด้วยนะคะนี่ สบายสวยมากเลยนะคะนี่ วันนี้เราจะโชว์ผ้าไหมนะคะเรามาดูกลุ่มทอผ้าไหมบ้านเทนมี
ไม่ไปรอ
สวัสดีค่ะสาวๆเทนมีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะมาสัมภาษณ์ว่ากลุ่มทอผ้าไหมนี่ของเทนมีเนาะ
บ้านเทนมี ค่ะ
เอาเราโปรโมทหน่อยว่าบ้านเทนมีนี่มีลายกันลักอะไรไหม
บ้านเทนมีค่ะพี่ดาคะ
ของเทนมีมีอะไรโปรโมทไหม
พี่ดาโปรโมทเร็ว
โปรโมทที่ของเทนมีตำบลเทนมีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะให้คุณผู้ชมรู้จักว่าสุรินทร์นี้ทอผ้าไหม17อำเภอแล้วก็มี
นาจินตนา
ทอเกือบทุกตำบล
จะเป็นลายดอกจันค่ะ
ลายดอกจันไหน
ลายประจำตำบล
ลายประจำหมู่บ้านค่
ขอดูหน่อย
ลายประจำ
ขอดูห
ะ
บ้านเทนมี
น่อยค่ะอุ้ยจมแม่น้ำ ขอดูหน่อยค่ะ
อันนี้ลายดอกจันค่ะ
คลี่เลยค่ะคลี่เลย
เนี่ยคลี่ให้หน่อย
คลี่เลย ดึงออกมาเลยค่ะดึงออกมาเลย
พี่ดาดึงออกมาอย่างนี้
คุณผู้ชมจะได้รู้จักนะคะ ย้อมสีอะไรคะ
อันนี้เขาเรียกสีเม็ดมะขามไหมพี่
เคมี สีเป็นมะขามเนาะแต่เคมีเนาะโอ้ลายไม่เคยเห็นเลย
เพราะลายเป็นเอกลักษณ์ของบ้านนี้ค่ะ
ค่ะคือเป็นลายเอกลักษณ์ของหมู่บ้านค่ะ
เพราะฉะนั้น
ลายที่เขาคิดค้นมาเอง
ผืนนี้ขายไหมขายไหม
ขายค่ะ
โอ้สวยจังเลยมีหน้านางด้วย สวยมาก ให้ดูก่อนนะคะว่ามีเชิงและมีหน้านางสีเม็ดมะขามเนาะ
ค่ะ
ของตำบลเทนมีนะคะ
เป็นลายเฉพาะของบ้านเทนมีที่เขาถอดลายออกมาเป็นอัตลักษณ์ค่ะเป็นอัตลักษณ์ของบ้านเทนมีนะคะตัวนี้
เป็นลายเฉพาะของตำบลเทนมีไหนขอดูหน่อยค่ะ ตรงไหนคะชี้ตรงจุดตรงนี้เลยค่ะ
ตรงจุดที่มันเป็นคือเขาคิดค้นลายขึ้นมาใหม่เนี่ยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวแพทให้ไกล
เป็นลายที่จะ
ผสมผสานลายเอฟ
ๆเดี๋ยวให้เห็นไกลๆว่านี่คือสีจริงอยู่ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
สีจริงคือตรงนี้นะ
แล้วก็เลยมาคิดค้นเป็นลาย
อ๋อเป็นการคิดค้นของทางอาจารย์
ไม่ทางหมู่บ้านนี่แหละค่ะแต่ว่า
ทางหมู่บ้านเป็นคนคิดค้น
ค่ะหมู่บ้านคิดค้นและนำเสนอให้ทางราชภัฏ
แล้วก็ นำเสนอให้ทางอาจารย์ช่วยใช่ไหม
ทางค่ะใช่ค่ะ
ช่วยแกะลายเนาะ
ช่วยแกะลาย
ต่อไปผืนต่อไปสวยมากเลย อู้ลายอะไรคะสีเขียวเหนียวซับ
เหมือนกันลายดอกจันเหมือนกัน
ดอกอะไรนะ
ลายดอกจันเหมือน
ดอกจัน
ดอกจันไม่ใช่ดอกจานเนาะ
กัน จ้ะดอกจัน
ดอกจันค่ะ
จันวัน
ค่ะ
ดอกจัน
จันเนาะ
จ้ะต้นจันนะคะ
จันที่เป็นต้นจันนะ
อ๋อต้นจันนะคะเกี่ยวเนื่องกับวัดศรีจันนี่ไหม
ต้นจันที่เป็นลูกหอม สีจันจะเป็นสีเหลือง
อ๋อนี่นะคะมีหน้านางไม่ค่อยเห็นในท้องตลาดเลยคุณผู้ชม
ค่ะ
ไม่มีนะคะแต่พร้อมขายนะสนใจบอกไกด์แพทมา
ใช่ค่ะ เพราะว่าที่นี่ประกวดได้รางวัลเลยหาอัตลักษณ์ของหมู่บ้านนะคะก็เลยเป็นลายตัวนี้จ้ะ
โอเค ผืนต่อไปดูคน present ก่อนนะนุ่งมัดหมี่โฮทุกคนเลยรอจะนับจะน้อยจะนาย
รอจะนับนะจ๊ะ
<laughs>
เมียนนาบรอนะโมเต
กำลังดังเด้ออันนี้ก็ละอออันนี้สี ม่วงนะคะม่วง
ค่ะเป็นลายดอกจันเหมือนกันแต่คนละแบบทำลวดลายไม่เหมือนกัน
เก๋เนาะนุ่งหน้านางแต่ไม่มีคลุยนี่ใครแบบชอบแบบไม่มีคลุยนะ
ไม่มีคลุยค่ะ ตัวนี้ไม่ได้ผูกคลุย
สนใจทักมา เราดูลายนะคะเราดูลาย
ดูความละเอียดนะคะ
เดี๋ยวจับผ้าก่อนฟืม50ไหมนี่
น่าจะไหมพี่ฟืมเท่าไหร่ทำไมเวลาทำไมเชิบลา
ฟืมเท่าไหร่คะ นี่
ทำไมเชิบลา รา
สอดริมนะนี่แพทเห็นนะนี่แพทเห็นนี่ทอสอดริมนะนี่
ค่ะสอดเนี่ยค่ะเป็น คือจะเป็นเหมือนสมัยโบราณนะคะเวลานี้จะโบราณจ้ะนี่ค่ะ
ทอแบบเหมือนโบราณนะคะทอสอดริมมาคุณผู้ชมดูนี่คือการทอสอดริม
จ้ะคือโทมือค่ะเป็นฟืมที่ใช้มือไม่ใช่เครื่องจักรนะคะ
ฟืม ฟืมมือฟืมมือ
จ้ะฟืมที่ใช้มือ
กี่โบราณคะกี่โบราณสีม่วง
กี่โบราณใช่เขาเรียกกี่โบราณ
ไหนลองนุ่งกับที่คนให้ดูสักหนึ่งคนสิอ่ะ ออกมาเลยค่ะพี่ออกมา
ยี่รอค่ะเนี่ยเองสูงว่ะ
เมื่ออยู่ในตัวคน
อ่า
เมื่ออยู่ในตัวคนเมื่ออยู่ในตัวคน
เตี้ย เพราะว่าพี่เตี้ย
โอ้มีการ
หันมาทางนี้ค่ะพี่หันมาทางนี้ค่ะ
ไม่หันไปทางนู้นเนี่ยเอาชาย
มาอยู่ในตัวคน สวยมาก กล้องมันจะออกเป็นม่วงแต่จริงๆมันออกเป็นฟ้าฟ้า สวย สวยมากเลย อ๋อนุ่งแบบนี้ใช่ไหมคะ นี่ดูนะคะคุณผู้ชมดู คนสูงนะคะก็ใส่แล้วดูดีมากเลย สวยมากค่ะโอ้โหดู สวยจริงๆนี่นะคะงานเอกลักษณ์ของตำบลเทนมีค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์แต่ละอำเภอแต่ละอำเภอแต่ละตำบลมีเอกลักษณ์นะคะ หมุนหมุนหมุนหนึ่งรอบหมุนหนึ่งรอบ
หมุนหนึ่งรอบเดี๋ยวก่อน
นี่สวยมาก หลุด สวยค่ะสวยขอบคุณค่ะเอาพื้นต่อไปไหนเอกลักษณ์ของตำบลเทนมี
มีเข็มขัดบ้างยืมใส่
นี่ออกช่อง YouTube นะนี่ออกช่อง YouTube ดังทั่วโลกนะคะ
อ๋อจริงเหรอคะ
ออกช่อง YouTube
อันนี้ลายรูปสัตว์รูปคนนางรำค่ะ
ออกช่อง YouTube ดังทั่วโลกนะคะคนชมทั่วโลกนะคะ
เป็นลายนางรำนะคะ อันนี้คือลายนางรำ
ลายนางรำ นางรำนะคะ เก๋มากเลยตำบลเทนมีนะคะ หน้ากว้าง100ไหมนี่
น่าจะเม็ด20เม็ดเท่าไหร่เม็ดเท่าไหร่น่าจะไม่ถึงมั้งหน้ากว้างเท่าไหร่นี่
เมตร 20 เนาะ นี่หน้ากว้างน่าจะถึงไหม
ประมาณเมตรหนึ่งอ่ะ 1 เมตรค่ะ
อ๋อ 1 เมตรเนาะ 100 เซนติเมตรอ้าวทอสอดริมด้วย
1 เมตร จ้ะถูกอันนี้คือกี่โบราณจ้ะ
ทอแบบโบราณ
กี่โบราณค่ะ
เอากล้องจับใหม่นะทอแบบโบราณนะคะ
ค่ะตรงนี้มันจะเป็น
สนใจสีเม็ดมะขามนะคะ
ค่ะสีเม็ดมะขามสีตัวนี้จะคลาสสิก
แล้วทอฟืมแน่นๆเลยนี่
จ้ะใช่
โอ้สีสวยนางแบบคนที่สอง ขอนางแบบคนที่สอง
คนนี้สั้นใช่ไหม
มาค่ะมาเลยค่ะ
คนนี้สั้น
พี่ดา
ดึง
สวยดีค่ะสวย
พี่ดามาให้หนูได้ไหม
สวยดีค่ะ
มาเป็นนางแบบให้หน่อยสิคะคุณหมอ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใครก็ได้ใครก็ได้ดูสวย สวยค่ะดูทอสอดริมค่ะคุณผู้ชม
ใช่ใช่โทสวยมากค่ะ
เนี่ยทอสอดริมนะคะสนใจบอกไกด์แพทมานะคะเดี๋ยวไกด์แพทประสานงานให้
มันเป็นฟืมแบบโบราณใช่ใช่ค่ะ สวยมากนะคะ
นะคะวันนี้เขามาจัดงานนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่รับชมทั้งไทยและต่างประเทศทั่วโลกมีสิทธิ์ได้หมดค่ะ
กี่ออยโชว์
มาอีกมาอีกใครอยากโชว์อีกแล้วออกช่องจอมนะไม่ใช่
เขาออกไปช่อง
ออกช่อง YouTube
อันนี้สีฟ้าค่ะ
ค่ะทั่วโลกค่ะทั่วโลกค่ะ
อันนี้สีฟ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สีฟ้า
ได้กี่ผืนแล้วคะไม่ค่ะมาช่วย
ไม่ค่ะมาช่วย
สวยค่ะสวยสวย
เทมี มาช่วย present ให้งานให้แม่เทมีค่ะ
สวยสวยสวยนี่เป็นลายอะไรเหมือนกันเหรอ
ลายดอกจันเหมือนกัน
ลายดอกจันค่ะ
ลายดอกจันเอกลักษณ์ของตำบลเทนมีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เหลาเด้อ
ค่ะ
ดูสีฟ้าย้อมสีเคมีนะคะจับหน่อยทอ
ค่ะตัวนี้เป็นสีเคมีค่ะ
ที่นี่ทอสอดริมหมดเลย
ใช่ค่ะเป็นการทอสอดริม
ทอสอดริมนี่ดีกว่าปกติตรงไหนคะทำให้ผ้าไหมคงทนไหม
คือมัน ทำให้แบบอย่างเงี้ยนะคะคือมันหนาขึ้นด้วยใช่มันจะทำแน่น
แน่นๆเนาะหนาขึ้น นางแบบคนไหนจะโชว์ผืนนี้ ใครจะนุ่งโชว์ผืนนี้ ใครเจ้าของ ใครคนทอใครคนทอ
คนทอไม่ได้มา
ใครก็ได้ใครเป็นนางแบบมาหันมาทางนี้เลยค่ะหันมาทางนี้เดี๋ยวก่อนผู้ว่าจะมาแล้ว เราจะเล่นได้ก่อนผู้ว่าจะมา
เราจะเล่นได้ก่อนผู้ว่าจะมา
ค่ะเดี๋ยวผู้ว่ามาจะยากนะคะ สวยค่ะสวย สนใจนะคะบอกไกด์แพทมาได้นะคะเดี๋ยวจะติดต่อประสานงานให้นะคะนี่มันมางานวันนี้ตำบลเทนมี อ๋อนุ่งแบบนี้เขาเรียกว่านุ่งแบบอะไรนะคะ นุ่งแบบประยุกต์บอก ผ้าไหมทุกวันนี้นะคะไม่จำเป็นต้องไป
ตัดสำเร็จ
ตัดไม่ต้องไปต่อเป็นผ้าถุงสามารถเย็บริมแล้วก็
เรามานุ่งแบบ
ออกแบบได้ตามที่ต้องการเนาะนี่นะคะนุ่งแบบมีหน้านางก็ได้ ดูนะคะ สวยมากเลย คนสูงนี่ใส่อะไรก็ดูดีหมดเลยนะคะ นี่ดูดีใส่รองเท้าส้นสูงยิ่งแต่สวยอีกอุ้ยเนาะ มีผืนไหนให้คุณผู้ชมที่รับชมจากไทยและต่างประเทศชมว่าผ้าไหมอันนี้อะไรโชว์ยังคะ มีอะไรอีกมีไหนอีกมีไหนอีก เดี๋ยวเขาเอฟมาย้อนหลังนะ
นี่แต่เพชรแต่ลายจริงๆของเอกลักษณ์ของสุรินทร์อ่ะมันจะเป็นโพใช่
มาดูมัดหมี่โฮบ้านเราดีกว่ามัดหมี่โฮสามตะกอทอสอดริม
ใช่ใช่สามตะกอ
แล้วมัดหมี่แบบลายใหญ่ด้วยนะ
ใช่เป็นภูเป็นแบบ
การมัดหมี่โฮเป็นการทอที่สลับซับซ้อนนะคะ นี่นางแบบ size mini นะคะ
ค่ะ size mini ค่ะ ใช่นางแบบ size mini นะคะ แต่มันสวย
และนี่ก็คือสบายโฮค่ะ
ใช่ใช่ค่ะผ้าคลุมไหล่เป็นผ้าสบายละค่ะ
นี่สบายโฮ เป็นผ้าสบายเบี่ยง
ค่ะสบายเบี่ยง
นี่นะคะตำบลเทนมีสวยนะคะผืนนี้ สนใจขายนะขายทุกผืนค่ะขายที่ใส่อยู่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะถ้าได้ราคา
อะไรที่ใส่ไม่ขาย อะไรที่ใส่ไม่ขายนะคะ
อ๋อวัดสิริจันทร์นะไม่ใช่วัดศรีจันทร์พูดผิดวัดสิริจันทร์
วัดสิริจันทร์ค่ะวัดสิริ
สิริจันทร์นะคะคน แล้วนี้เดี๋ยวก่อนให้ดูก่อนนะ
ลายที่ใส่นี่ไม่ขายนะคะ
เอาลายนี้ให้ดูก็ได้ค่ะลาย
อ่ะเชิญค่ะเชิญค่ะอย่า present
แต่เคย
กุหลาบ
ดังทั่วโลกค่ะ
มีนะ
ช่องนี้
ที่ว่าเขาเอาจากตัวน่ะ
มาผืนนี้อะไรคะ
ก็คือเป็นลาย
เวลาเขาถอด
ลายกุหลาบพันปีหรือเปล่าไม่ใช่
ค่ะลายกุหลาบ
อ๋อถ้าลายกุหลาบพันปีต้องอยู่ที่บ้านค่ะไม่ได้ใส่มาให้ดู
อ๋อ อ่ะโชว์เลยค่ะโชว์หน่อยค่ะขยายหน่อย
สวยขนาดนี้จำไม่ได้แล้ว
ลายอะไรขยาย
เฮ้ยแต่มันเป็น
เลยค่ะขยายหน่อย
อันนี้ด้วยเนี่ย
นี่ข้างนี้
โอ้ลายอะไรเนี่ย นกยูง
ลายนกยูงค่ะ
นกยูงนำแพน
ค่ะนกยูงรำแพนหน้าลาย
ที่นี่เขาไม่ทำชายคลุยเพราะเขารู้ว่าบางคนไม่ชอบใช้
ใช่ใช่ค่ะบางคนไม่ได้ใช้ประโยชน์จาก
เขาไม่ทำชายคุยนะคะผืนนี้ ผืนนี้นางแบบของเรามินิมินินะคะมินิ
มินิมากเลยค่ะมินิ
สวย
สวยเดี๋ยวขอจับหน่อยสิ
ค่ะจับเลยค่ะนี่ก็ฟืม
อู้ทอนแน่นๆเลย
เขา เป็นฟืมโบราณเหมือนกันค่ะเป็น
ฟืมโบราณ
เป็นฟืมโบราณ
ทอ
เดี๋ยวกล้องซูมใหม่
ฟืมโบราณที่เนี่ย ค่ะตัวเนี้ยมันจะเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนคนอื่นนะคะ
อ๋อเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนไทยของตำบลเทมีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ใช่ใช่ แล้วทอแล้วก็สอดอะค่ะ
ห่างจากตัวเมืองประมาณ20กิโลไหมเนี่ย
15 กิโล
15 กิโลนะคะ
15 กิโลค่ะ
ค่ะจากตัวเมือง 15 กิโล
เมื่อกี้แพทขับรถมาก็น่าจะมา15นาที นี่เนาะ
15 กิโล จะสวยงานเขาจะละเอียด
ทอแบบนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะไม่ได้ทอง่ายนะเนี่ย
ใช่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 ค่ะ
ทอที่เป็นสไลด์แบบเนี้ย
ใช่
ต้องมีประสบการณ์นะ
ใช่
ดูเหมือนจะธรรมดาแต่มันไม่ธรรมดา
แต่มันไม่ธรรมดาเพราะว่าเวลาการจับลายนะคะเพราะว่า
ค่ะแล้วย้อมสีเคมีก็ย้อมได้สดดีเนาะ
ค่ะและทีนี้ในการจับลายคนทอจะต้องมีความสามารถที่ว่าเขาจะตัดลายให้มันตรงแล้วเขาถึงจะมาสอดฝั่งนี้กับฝั่งนี้ได้
อือฮึ ใช่ไหม ใช่ไหมอ๋อ
คือมันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ
ขนลุกเลยฟังแล้วขนลุก
จ้ะใช่คือถ้าคน
มีความเก๋ในตัว
ใช่มีความเก๋ในตัวแล้วมันต้องมีความแม่นยำชำนาญในการที่จะดึงลายใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วดูมัดหมี่เก่งจังเลยดูสินี่
งานเขาละเอียดจ้ะ
น้อยๆนี่เนี่ยนะ โอ้โห
งานเขาละเอียดค่ะ
เพราะฉะนั้นผืนนี้ก็พร้อมขายเหมือนกันนะคะขายทุกผืนค่ะขายทุกผืน
ค่ะพร้อมขายขายทุกผืนที่โชว์นะคะ
ติดต่อไกด์แพทได้ค่ะไกด์แพทประสานงานให้
พี่ดาคะหนูจะโฆษณายันต่างประเทศนะพี่นะ
สุดยอดเลย ค่ะออกช่อง YouTube ทั่วโลกนะไป search คำว่าไกด์แพทเจอช่องนี้เลยเอานี่ผืนนี้หน่อย
อ๋อไกด์แพทโอเค
นะคะเชิญมาหน่อยแล้ว
อันนี้กดตะ
อ่ะ
อันเนี้ย
โมนี่มองมายืนตัวนี้ค่ะ
ไอ้เจ้าของอ่ะแทน
เนี่ย เออเยอะ
อุ้ย
มา
เลย
โอ้ยอันนี้ 4 เมตรเอาไป
กี่ คุณดาคะคุณพี่ดาคะดิฉัน
อันนี้4 เมตรแน่นอนเลยเพราะว่า
อ่ะขยายเลยค่ะโชว์หน่อย
รู้สึกว่าจะเป็น
เผื่อคุณผู้ชมสนใจรับชมจากไทยและต่างประเทศ
ไอ้นี่ค่ะจริงๆลายโบราณคือตัวนี้นะ
ตอนนี้เรา อ่ะ
ใช่
เนี่ยตัวนี้คือลายโบราณ
ลายโบราณคือลายอะไรนี่แหละหนูเคยใส่อยู่
มันเป็นแบบลายสับปะรด
ใช่ลายสับปะรดเนี่ยลายคือลายตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายอ่ะจะ
บ้านนี่ ลายโบราณ ลายสับปะรดเนี่ย
สไลด์อันนี้เขาเรียกอินโยสไลด์
มาใช้ ราโยสไลด์จะภาษาเซนี่เฮาจ้ะ
รันยูสดัดบ่ อ๋อเรียนยูสลัดรันอะไรนะ
มันยูสดัตมันเหมือนเป็นภาษาไทยเขาเรียกลายอะไรบอก
โอ้ เท่จริงเลย
ระยะเสด็จไหม
ระยะเสด็จ อ่ะขยายหน่อยวะขยายหน่อยค่ะ
พี่ดามาช่วยหนูทำมาหากินก่อน
นี่ลายโบราณหนูนึกออกแล้วผ้าถุงที่หนูมีอยู่นี่ลายนี่แหละ
เจ้าของบ้านไม่ทำมาหากินให้หนูทำมา
นี่ลายโบราณผืนนี้กี่เมตรเนี่ยค่ะ
คืนนี้กี่เม็ดละปะ
2 เมตร
2 เมตรค่ะ
ผืนนี้ขายเหมือนกันนะคะย้อมสีเคมีรันยวนสดัดนะคะ
จ้ะ
เป็นภาษา
ภาษาไทยว่าอะไรเนี่ย ดูก่อนทอซอริมทุกผืนโอ้นี่ไหมบ้านเส้นพุ่งนะเนี่ย
จ้า
ไหมบ้านเส้นพุ่ง
ค่ะ มันเป็นตะปุ่มตะป่ำ
ตะปุ่มตะป่ำเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสนใจบอกแพทได้นะคะไหมบ้านนะ
คุณแพทนี่คือเป็นไหมบ้านจ้ะเนี่ยไหมบ้านเขาจะมีความเป็นเอกลักษณ์ค่ะ
สนใจผืนไหนโทรหาไกด์แพท 0812571709 นะคะ
จ้ะ เพราะว่ามันจะมีความเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไหมอยู่ตรงนี้เขาแกะขี้ไหมไม่ออกค่ะ
แคปหน้าจอมา ใช่ค่ะไหมบ้านโอเค แล้วสวยมากผืนนี้นะคะ
ตัวนี้มันเป็นทอมัน
ทอสีได้สีสวยแบบว่า
จ้ะ
ยาย
คลาสสิกค่ะคลาสสิก
หนูดา
ใช่
โอเค
ต้องเอารถไปรับยายเจ๊หนองไม่มีรถมา
โอเคโอเคสวยสวย
เตรียมของไว้แล้ว
อ่ะนุ่งสินุ่งนุ่ง
เขาใครพูดโต
พี่ดาต้องเป็นหนูใช่ไหมมัน
เขาไม่ได้มา
เป็นพี่ดาเลยค่ะอ่ะ
เตี้ย
พี่ดาพับครึ่งก่อนพับครึ่งก่อน
พี่ดาช่วยหนูก่อน
พับครึ่งก่อนพับครึ่งก่อน
เมื่อกี้เขาเอาของมาไว้ที่ศูนย์แล้วอ่ะ จะให้ของนี้
พี่ดาช่วยหนูก่อน
<laughs>
พี่ดาช่วยหนูครึ่งหนึ่งก่อน
กระไมความกระไมความ อ่ะสวยสวยอ่ะนั่นแหละนุ่งแค่นั้นนั้นก่อนใส่ครึ่งหนึ่งก่อน ไม่ค่ะทำให้มันสวยก่อนครึ่งหนึ่งก่อน
ครึ่งหนึ่งเดี๋ยว
ครึ่งหนึ่งเท่านี้ไปที่เอวเท่านี้แล้วปล่อยเท่านี้ปล่อยค้างปล่อยค้างปล่อยค้างข้างนี้
เติมต้นโยม อ๋อปล่อยค้างด้านนี้
ปล่อยค้างชมคุณผู้ชมชมก่อน
ไอโยกเองมาช่วยพี่เนี่ย
เพราะว่าเป็นนางแบบเป็น size mini ไง
ถ้าใช่มันเป็น size mini ไงตัวนี้มันไม่ได้
สวยอ่ะสวยสวยอ่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้เราจะเข้าสู่วิธีการนะคะอันนี้จากตำบลอำเภอลำดวนเขามาร่วมแจมด้วยเราเจอกันทุกวันเสาร์ที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะนี่นะคะลำดวนเขามาร่วมแจมด้วยนะคะเดี๋ยวเราเข้าสู่พิธีการที่วัดสิริจันทร์ตำบลเทนมีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะเดี๋ยวพาไปชมด้านนู้นอีกนู่นนี่นะคะ ผ้าไหมสุรินทร์ ผ้าไหมสุรินทร์ ทอจากที่ไหนคะทอจากที่ไหน
โทรจากตำบลสำโรงค่ะ
ตำบลสำโรงอำเภอ
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
เมือง นะคะนี่สวยๆนะคะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ ตำบลสำโรงนะคะนี่เป็นผ้าไหมสุรินทร์นะคะทุกอำเภอ17อำเภอทอเกือบทุกอำเภอและเกือบทุกตำบลด้วยนะจะบอกให้ นี่ผืนนี้เป็นมัดหมี่โฮนะคะทอยกดอกเม็ดพริกไทย6ตะกอหรือ5ตะกอ
หกตะโกค่ะ
6 ตะกอนะคะนี่
มันเป็นโมและโมใหญ่
น้องมนาน้องมนาเอาผืนนี้ใช่ไหม
เอาผืนนี้
ผืนนี้สวยนะคะเดี๋ยวตัดอันนี้เป็น4 เมตรเนาะอันนี้เป็น4 เมตร เดี๋ยวเรามาดูอีกนะคะว่า นี่นะคะย้อมสีธรรมชาติหลัก 4,000 เพราะอะไรเพราะว่ามันย้อมได้สวยมากเลยผืนนี้ คนขายโชว์สิ สวยมาก
คาม
เป็นลายขอเจ้าฟ้าที่สวยมาก ยกขึ้นหน่อยค่ะยกขึ้นให้กล้องดูหน่อย ทอได้สวยมากสีธรรมชาติจากคราม
ลายของยกลงเชิงผิดอีก
<laughs> นางแบบก็สวยนี่แม่ใส่แบบสบายนะคะ
อันนี้ย้อม อันนี้ย้อมคราม
ย้อมคลาม แล้วตัวเอสนี่ทอเก่งมาก นะคะทอยกดอกลายลูกแก้ว5ตะกอหรือ6ตะกอนี้
6ค่ะ
อ๋อสวยมากนะคะ นี่นะคะผ้าไหมสุรินทร์สวยทุกพื้น นี่นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมตรงนู้นอีกตอนนี้อยู่ที่ตำบลเทนมีวัดศรีจันทร์ค่ะ